สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าๆ จากฝั่งอังกฤษอากาศเย็นเย็นแม่เพื่อนๆ จอยนี่ทำตัวไม่ถูกเลย ไม่รู้จะเอาเสื้อกันหนาวหรือเอาเสื้อซัมเมอร์มาใส่ กลับมาหนาวแล้วจ้ะ ลมก็วิววิวยังกับหน้าหนาวเนี่ย ดอกไม้จอยก็นะ ก็สวยเด้ ใครว่าสวย จอยว่าสวยแหละ เราซื้อมาแล้วคิดว่าสวยตากผ้าด้วยปลิวว่อนๆอยู่เนี่ย เดี๋ยววันนี้จอยจะทำเมนูไอ้นี่ให้สามีจ้ะทุกคน ทำแกงหมูใส่สับปะรดจ้ะนะ ให้สามีกับลูกสาว อันนั้นซื้อมาใหม่สวยเนาะ อันสีชมพูอันนั้นก็ซื้อมาใหม่ อันนี้ก็มีอันใหม่กับอันเก่าปะปนกันไปจ้ะนะ แล้วก็กระถางเนี่ยนี่ ดอกเขาจะสีแดงเพื่อนๆ ที่เขาเขียนป้ายไว้นะ ดอกอะไรจอยไม่ค่อยเก่งเรื่องดอกไม้หรอกเพื่อนๆ เห็นสวยๆ จอยก็ซื้อมาปลูกจ้ะ นั่นจ้ะบรรยากาศต้นซากุระกำลังร่วงจ้ะ ลมแรงๆนี่ร่วง ไอ้ต้นขาวๆที่เห็นดอกขาวๆนี่ก็ต้นแอปเปิลนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่รู้ว่าต้นอะไร ไม่ใช่ต้นดอกไม้จ้ะ ต้นแอปเปิล ส่วนต้นเนี้ยเขียวๆเนี่ย ปีนี้มันไม่ดกนะเพื่อนๆนะ อันนี้ต้นพลัมจ้ะนะ ไปจ้ะทุกคน เข้าบ้านหาทำกับข้าวกับปลากันจ้ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งเมนูที่ลูกๆและสามีชอบจ้ะทุกคน แกงหมูใส่สับปะรดจ้ะ หรือแกงสับปะรดใส่หมูก็ว่ากันไปนะทุกคนเนาะ อะไรที่ใส่สับปะรดเนี่ยเพื่อนๆสามีจอยเขาจะชอบเนาะ ผัดเปรี้ยวหวานใส่สับปะรด แกงฮังเลใส่สับปะรด แล้วก็แกงหมูใส่สับปะรดอย่างเงี้ยจ้ะ เขาจะชอบเป็นพิเศษเพื่อนๆ จอยก็ทำสไตล์ง่ายๆของจอยนี่แหละจ้ะ ก็เอาหมูติดมันจ้ะนะ เพราะว่าถ้ามันมีมันอ่ะ มันจะมีความนุ่มจ้ะทุกคน ทำให้หมูนุ่มแล้วใส่สับปะรดลงไปเนี่ย หมูมันก็จะนุ่มยิ่งขึ้นจ้ะนะ นั่นแหละเขาถึงชอบจ้ะ แต่ว่าความเผ็ดนี่เขากินได้นะทุกคน สามีจอยสามารถกินอาหารรสเผ็ดได้จ้ะ แต่อันไหนถ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไม่กิน แกงเขียวหวานเขาเป็นคนที่ไม่ชอบกินแกงเขียวหวานจ้ะทุกคน เขาจะกินแกงพะแนง แกงฮังเล แกงมัสมั่น แล้วก็แกงพวกอย่างเงี้ยเขาจะกินจ้ะนะ แต่ว่าเขาไม่ชอบอย่างเดียวคือแกงเขียวหวานไม่รู้เป็นอะไรเพื่อนๆ แล้วเมนูปลาจ้ะนะ ถ้าเป็นปลาบ้านเรามาทำเป็นเมนูต่างๆ เขาไม่กินจ้ะ นอกจากว่าเขาจะกินอาหารบ้านเขา fish and chips fish finger fish cake แล้วก็เกี่ยวกับ fish pie อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเขาจะกิน แต่ถ้านำมาทอดราดพงราดพริกราดกระทงกระเทียมพริกไทยอะไรเงี้ย สามีเขาจะไม่ค่อยกินจ้ะ หน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้จ้ะ ก็เคี่ยวจนกว่าเขาจะเนื้อนุ่มเปื่อยดีนะทุกคน พอสุกแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดตามลงไปนะทุกคน ถ้าใครมีใบโหระพาก็ใส่ใบโหระพาได้จ้ะ ไปจ้ะไปสวนทีนี้เพื่อนๆ
ทำอาหารเสร็จแล้วก็เข้าสวนรดน้ำผักจ้ะทุกคน ใช้สายยางฉีดอย่างนี้แหละจ้ะ เพราะว่า มันไอ้นี่ มันกระตุ้นเวลาดีจ้ะ ใช้ฝักบัวก็คือเก่าต้องเปิดน้ำรอให้น้ำแบบไอ้นี่ รอให้น้ำแบบว่าเต็มถังเนี่ย จอยก็เลยต้องใช้สายยางฉีดเอาอย่างนี้จ้ะ เพราะว่าวันไหนถ้าใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้อาหารพวกผักคะน้าก็จะรดด้วยฝักบัวจ้ะ รดไปเดี๋ยวดินมันแห้ง มันชอบอากาศแบบเย็นๆน่ะคะน้าทุกคนจ้ะวันนี้ก็เนาะทำอาหารให้สามีและลูกอย่างที่เห็นนะจ้ะแกงสับปะรดใส่หมูจ้ะรดน้ำผักเสร็จแล้วก็ถอนคะน้าที่โดนไอ้หนูกินนะจ้ะออกเนาะอันนี้เขาก็ยังมีน้ำอยู่จ้ะต้นอ่อนๆต้นเขายังไม่ไอ้นี่โตเต็มที่นะเพื่อนๆนะคะน้าปลูกในเนี้ย มันจะโตอ่ะแต่ว่าปลูกใน greenhouse โตช้าจ้ะนะในบ้าน greenhouse อุโมงค์อ่ะจ้ะอันเนี้ยโตเร็วอยู่เดี๋ยวจอยจะรอให้ประมาณสักอาทิตย์หน้าจอยจะมาตัดจ้ะนะอาทิตย์หน้าค่อยมาตัดเขาให้เขาโตกว่านี้สักหน่อยจ้ะทุกคนส่ำนี้ก็อร่อยแล้วจ้ะนะต้นขนาดนี้ก็อร่อยละนี่ประมาณนี้ อันนี้ซื้อมาจากไอ้บวบฝรั่งคอแจ็คหรือซูกินี่เนาะที่อังกฤษเขาจะเรียกคอแจ็คนะเพื่อนๆนี่นี่นี่คอแจ็คคอแจ็คก็ว่ากันไปนะเขาลดราคาจาก1ปอนด์99ลดเหลือราคา 99 หรือ 1 ปอนด์นี่แหละจ้ะนะลดครึ่งต่อครึ่งอะจ้ะนี่จอยซื้อมา3ต้น เอาไว้ปลูกข้างนอกตอนนี้ยังปลูกไม่ได้จ้ะอากาศยังเย็นอยู่จ้ะนะค่อยเอาไปปลูกทีหลัง อันนี้ก็ผักสลัดจ้ะสลัดบ้านเรานั่นแหละทุกคน อันนี้ดอกดาวเรืองเดี๋ยวจะเพาะสักหน่อยจ้ะน้องใหม่ให้มา อันนี้ ผักสลัดเราให้เขาโตเต็มที่ก็จะเอาไปลงแปลงจ้ะหาแบบว่าปลูกไม่จอยจะเป็นคนที่ว่าปลูกผักไม่เป็นระเบียบนะทุกคนนะเพราะว่าจอยไม่ชอบให้ถ้ามันเป็นระเบียบแล้วตัวทากอะหอยทากหอยทากมันมาหากินผักจอยได้ง่ายจ้ะจอยก็เลยจะเป็นคนที่ว่าไม่ปลูกเป็นระเบียบแล้วปลูกให้มันแบบคะเข้ากันไปทั่วสะระแหน่จ้ะงามไหมทุกคนงามเนาะงามงามดูดิสะระแหน่จอยโมโหแต่นกจ้ะนกพิราบอ่ะมันมากินดอกไอ้นี่ของจอยเกือบหมดเลยเพื่อนๆดอกเชอรี่อ่ะจอยต้องเอาผ้าคลุมจ้ะคือบอกง่ายๆเตียนเลยจ้ะมานี่คือเห็นมันเกาะ 4-5 ตัวจิกกินใหญ่เลย กินดอกเชอรี่จอยอ่ะจ้ะในสวนนี่ปลูกอะไรต้องเอาเน็ตคลุมอะจ้ะนะเอาตะข่ายคลุมส่วนไอ้นี่ของจอยก็โอเคอยู่จ้ะนะต้นกระเทียมบางคนถามว่าทำไมไม่เอาลงดิน ถ้าลงดินมันจะหัวใหญ่เนาะถ้ามันเถอะจะได้กินเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นแหละเพราะว่าจอยก็ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อมาปลูกจอยซื้อมากินทีนี้มันงอกจอยก็เลยเอามาใส่อย่างนี้ไว้จ้ะนะกินได้กินเท่าไหร่ก็แค่นั้นแหละจ้ะ ส่วนนี้กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายก็งามงาม จอยก็ปะ ไอ้เพาะปลูกปะปนกับไอ้หัวเรดิชจ้ะ เดี๋ยวเรดิชจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าตัวทาสมันมากิน ส่วนนู่นก็ผักกาดหินจ้ะ ที่ว่าน้องไหมให้มา จอยก็ไปเสียบไว้ตรงนู้นเผื่อจะขึ้นเนาะ ส่วนนี่ก็กุ้ยช่ายจ้ะ กุ้ยช่ายนี่กินได้แล้วนะทุกคนนะ กินได้แล้ว แต่จอย ยามมันมีอย่างเงี้ย จอยขี้เกียจเอาไปกินเพื่อนๆนะ มันแบบว่ามันยังเบื่ออยู่จ้ะทุกคน ยังไม่รู้จะทำเมนูอะไร ผัดไทยก็ไม่อยากจะกินไง นี่ก็ดอกไม้จ้ะ โซนนี้จะเอาดอกไม้ป่ามาโรยๆ มาปลูกๆ คะๆ เขาๆ เพื่อว่าจะได้มีผึ้งมาผสมเกสรพวกมะระ พวกพริก พวกมะเขือให้เราจ้ะ มันต้องมีดอกไม้ปลูกปะปนกันไปจ้ะ ผักจะได้งามเนาะ นี่ไง รอยมันจิกกินของจอยเนี่ย เนี่ย เหลือแต่ตอจ้ะ เห็นไหมเนี่ย เหลือแต่ตอทั้งนั้นจ้ะ ข้างบนเนี่ยนะ นี่ เหลือไม่เยอะจ้ะทีเนี้ยนะ มันจิกกินเยอะ มันเลยเหลือไม่เยอะเลย ถ้าจอยไม่มาวันนี้นะ จอยคิดว่าหมดต้นแน่ ส่วนนี้ก็กวางตุ้งกับคะน้าจ้ะ ข้างในนี้ กวางตุ้งกับคะน้า ก็อย่างนี้แหละจ้ะ อากาศมันประมาณนี้ มันก็เลยได้แค่นี้ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นจ้ะ กินแค่นั้น อย่างที่จอยบอกอะจ้ะทุกคน นี่จ้ะ จอยว่าก็จะร่อนดินสักหน่อยวันนี้ ร่อนให้ได้สักกระถางสองกระถางก็ยังดีจ้ะ ดีกว่าไม่ร่อนเลย ดอกเอ้ฟันสิงโตเพื่อนๆ มาดูทางนี้หน่อย รูบาร์บนี่ก็เอาไปกินได้แล้วนี่ เอาไปทำของวงของหวาน รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวมากเพื่อนๆ ไม่ใช่ใบมันนะ ก้านมัน กินก้าน ใบมันกินไม่ได้จ้ะ มันมีสารพิษนะเพื่อนๆนะ มีสารพิษตกค้างในร่างกายเราได้ นี่ก็งาม ส่วนนี่ก็รูบาร์บจ้ะ นู่น ก้านแดงๆ อวบๆ ทั้งนั้นทุกคนนะ เก็บไปกินได้ เก็บไปขายได้จ้ะ ไปซื้อเขาก็แพง นี่ จอยเอาไปขายที่คาบูไง คาบูเซล อันเนี้ยจอยก็ต้องหาตะข่ายมาคลุมเหมือนกันจ้ะเนี่ย อันเนี้ยนะ เพราะว่านกจ้ะ พอมันเป็นลูกปุ๊บนกเนี่ย โอ้โห นกพิราบอะจ้ะ มากินจ้ะ ส่วนใหญ่อะจะโดนแต่นกพิราบเอาไปกินทุกคน จอยก็จะเอาตะข่ายมาคลุมเหมือนกัน บรรยากาศวันนี้ก็ประมาณนี้จ้ะ แดดออกดีแต่ว่าหนาวอยู่จ้ะ ดอกไม้ของจอยต้นรูบินจอยมันตายเพื่อนๆ ปลูกไว้ตรงนี้มันตาย เดี๋ยวมีโอกาสหาดอกไม้อย่างอื่นมาปลูกเสริมเอาไว้ ดอกไม้ป่า แบบว่า ขึ้นมาทุกปีอะดอกไม้อะไรที่มันขึ้นมาทุกปีอย่างเงี้ยจ้ะมันจะคุ้มอยู่ แต่ถ้าไปซื้อดอกไม้แบบว่าปลูกช่วงแต่ เฉพาะช่วงที่แบบหน้าร้อนนี่ไม่ได้จ้ะ แพงเสียเวลาปลูกอันไหนที่แบบว่า มันขึ้นกลับมาบ่อยๆอ่ะจะดี ดอก Forget Me Not วัชพืชนั่นแหละจ้ะแต่ไปซื้อเม็ดเข้ามาปลูกก็แพงนะจะบอกไว้ให้ จอยก็ขุดๆเอาตามทางมาปลูกจ้ะนะตามข้างทางที่เขาเดินเหยียบย่ำอ่ะ แล้วก็เดซี่เดี๋ยวก็ออก เนี่ยจ้ะประมาณเนี้ยทุกคน ก็ประมาณนี้จ้ะทุกคน นะ พามาดู โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย